Hollywood Game Night Thailand
ตาฟัง
มา
ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้ไม่ต้องแข่ง
ดังนั้นพักสักครู่หนึ่งครับพักสักครู่หนึ่งครับ
ถ้าคุณไปเป็นคนรวยที่เวียดนาม คุณจะโดนเรียกว่าอะไร ระหว่าง เหี่ยว หรือองค์เหี่ยว
คำถามอะไรวะเนี่ย คำถามอะไรวะเนี่ย
ขำจนระเบิดต่อมน้ำตากับแก๊งแม่ลูกขวัญใจโซเชียล
ร้านของคุณเนี่ยมันขายดิบขายดีเหลือเกินจะทำสาขาเพิ่มไหมครับหรือว่าจะแบ่งเงินกันอย่างเดียว
ต้องถาม CEO ครับ
โอ้ CEO อยู่นี่เอง
หนูคิดว่ารอเปอร์เซ็นต์ตอนท้ายอย่างเดียวเพราะช่วงนี้เขาก็ไอบ่อยแล้วด้วยช่วงนี้เขาก็ไอบ่อยแล้วด้วย
ซึ่งพวกเขาจะต้องมาปะทะกับ3เพื่อนซี้ตัวตึงแห่งวงการ
ขออนุญาตเลยป่ะ
ได้
ปิดปากแป๊บนึง
มาหาลั่นบ้านขำสถานไปทั้งซอยกันได้เลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand เมื่อกี้
ขออีกรอบได้ไหมครับ
โอ้ย ไหวเปล่า
ไหว
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ปากหนาแค่คลอดลูกคนนี้ก็เหนื่อยแล้ว
นั่งลงครับตามสบายเลยครับมาเจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 นะครับวันนี้ก็สนุกสนานเตรียมตัวเลยครับเตรียมทิชชู่เอาไว้นะฮะอาจจะแบบหัวเราะจนน้ำตาเล็ดอะไรอย่างเงี้ยมันขำๆกันไปวงของเราครับซีสมาย ต้อนรับทีมแรกของเราแล้วครับขอต้อนรับคุณแอร์พันธิลานะครับคุณ tack_pharunyoo และคุณ mo_amena หัวหน้าทีมของเขาคุณมีนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมีนทำอาชีพอะไร
เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ
นักศึกษาอยู่
ใช่ ตอนนี้เรียนการแสดงและกำกับการแสดงมสวค่ะ
โอ้ อยู่ใกล้ๆตึกตรงนั้นเลยก็เข้าไปเล่นได้เลยสิตึกแกรมมี่อ่ะ
ขอโทษนะฮะ
ครับ
สองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันป่ะ
ผมเหมือนกันนะคะ
เอ้ย
เขาเป็นฝาแฝด
ก็ คล้ายๆเพลงดังมากนะเพลงอะดังมากเลยนะ
เมลอน เมลอน เมลอน
อยู่ฝั่งโน้นอ่ะแล้ววันนี้มาเอา100,000 บาทจะเอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อทองค่ะ
เอาโอ้เอาไปซื้อทองทั้งหมดเลยหรือว่ายังไง
เอาไปเรียนด้วยค่ะ
เอาไปเรียนด้วย
ใช่
ทุนการศึกษา
เขาเป็นคนดีเนาะฝั่งนี้กระซิบแล้วบอกว่าพาพวกหนูไปเที่ยวบาร์โฮส
นักศึกษาไง อันนี้ซื้อทองแล้วเอาไปเรียนหนังสือฝั่งนี้เดี๋ยวพาเที่ยวแอสการ์ด <laughs> เชิญนั่งครับพอใจในลูกทีมนะ
พอใจค่ะ
เด็ดๆเลยนะครับต้อนรับอีกทีมหนึ่งนะครับลูกตือมิกเฉลิมศรีและเอแค หัวหน้าทีมของคุณคุณท็อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณท็อปทำอาชีพอะไร
ตอนนี้ก็เป็นนายแบบครับ แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระ
ได้เงินจะไปทำอะไรลูก
ผมนะครับ ก็กะว่า
เดินแบบถ่ายแบบ
ให้พ่อให้แม่ครับ
ให้พ่อให้แม่นี่อย่าลืมไปกินร้านอาหารลุงตือด้วยนะ
ใช่ครับผม
ร้านลุงตือ
ป้าตือ
ที่ต้อง
ฟังนะเฮียเลยดีกว่าเฮียตือเลย
ร้านอะไรนะร้านอะไรนะป้าตือร้านอาหารอะไรนะ
ร้านเฮียตือ
นี่ร้านเฮียตือ
วันนี้พอใจลูกทีมนะครับ
สุดยอดครับ
ถ้าพอใจเชิญเลยครับนั่งเอาไว้เลยวันนี้แข่งขันกันหมด5เกมด้วยกันหัวหน้าทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง
โอเคครับ
100,000 บาท เพื่อนในวงการของเราเนี่ยนะถ้าเอามาผสมกันดูซิว่าพวกคุณอาจจะดูออกไหมว่าทั้งสองคนเขาคือใครกับใครนี่คือซุปตาพันธุ์ผสม ตัวอย่างหน่อยไหมเดี๋ยวจะตกใจ
ยากอ่ะ
ตัวอย่างก่อนเลยครับขึ้นมาสองคนนี้คือใครกับใครภาพมา โอ้ยนิ่งเลยนิ่งเลย
ชมพู่
ฮะ
แหม ก็ใช่สิไอ้ว่าตัวอย่าง
ชื่อเล่นเขาต้องเหมือนกัน ชื่อเล่นเขาต้องเหมือนกัน
ชมพู่
ชมพู่อะไร
ชมพู่ก่อนบ่ายกับชมพู่อารยาเพราะชุดนี้เป็นชุดของชมพู่อารยา
ใช่หรือเปล่ากรรมการ
ใช่
ถูกต้อง
ฉันจำชุดนี้ได้
คู่แรกนะครับแอร์ปะทะเอแคร์ครับเชิญ
ลูกสู้เขา
แกตั้งแต่ฉันมีลูกฉันโง่มากเลยอะ
นี่เพิ่งสัมผัสว่าการมาเยี่ยมเมืองมนุษย์เป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
เหลือตัวนิดเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้แกยืนอยู่นี่ลูกเดี๋ยวก่อนนะแอร์ไม่แอร์อยู่ข้างหลังแอร์อยู่ข้างหลังนี่ มิกเลย
ไม่แล้วโตจนมีลูกแกไม่โตหน่อยวะแกไม่โตหน่อยวะ
เอามานี่มานี่มายืนตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูแล้วคุณสองคนพอรู้ปุ๊บคุณกดต้องตอบมาให้ถูกว่าสองคนเขาชื่อเล่นเหมือนกัน
ได้ค่ะ
พร้อมแล้วคุณทั้งสองครับซุปตามาผสมของคุณคือภาพนี้ กดแล้วครับ เอแคร์กดก่อน
ไปแล้ว
พูดช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
มาห้ามช่วยห้ามช่วยเขารู้อยู่แล้ว มีใครบ้าง
แอนนาเสือ ไม่ใช่อันนี้พูดว่าเขามี
เขาพูดเกินเขายังไม่ตอบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แอนชิลีไม่ใช่
ไม่ใช่แอนชีแม่
แอนที่ผมทรงนี้ป่ะ
แอนนาเสือกับแอนชี
แอร์คุณมีสิทธิ์ตอบ
พี่แอนทองผสมกับแอนโทเนียค่ะ
แอนทองผสมกับแอนโทเนียใช่ไหม ได้ อ่ะดูเฉลยออกมาเป็นสองคนนี้พอผสมกันปุ๊บ คนสวยทั้งคู่ดูยากนะมาดู
รู้เลยเป็นแอนทอง
คะแนนฝั่งนี้ได้ไปกับที่ครับกับที่
ไม่เป็นไรลูก
คู่ต่อไป คุณแท็กคุณมิกครับเจอกันมา
ทำไม่ได้นะ
อุ้ย อันต่อไปง่าย
ยากอ่ะ
เดี๋ยวดูอันต่อไปง่าย
จริงเหรอ
ได้คนนึงเนี่ย ได้อีกคนเลยพร้อม ภาพมา กดแล้วครับให้กดก่อน
หนูอ๋อหนูรู้แล้ว พี่เคนภูมิภูมิกับพี่เคนธีรเดช
เคนภูมิภูมิกับเคนธีรเดชใช่ไหมกรรมการใช่ ถูกต้อง ภาพออกมาแล้วนะครับคุณแท็กยังไม่ทันได้ขยับตัวเลย
น้อยมาก ยังไม่ทันได้คิดเลยอ่ะ
เอางี้ ไปรายการนั่งยางโชว์ได้ไหม
ต้องอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจัดให้ใหม่เอาอันเนี้ย
เอาตรงๆนะ เนี่ย ยังไม่ได้เอามือล้วงเขาจะ
ยังไม่ได้เอามือออกจากกระเป๋าเลย
โอเค นั่งคิดก่อนกลับที่ เดี๋ยวมานะฮะตะกี้เราเห็นแล้วคุณเคนภูมิภูมิกับเคนธีรเดชต่อไปครับลูกตือจ๋ากับคุณโมเจอกัน
แม่เอาไม่ได้นะ
โอ้โห แล้วจับคู่หนู
ยัง
เลย
อันนี้ก็ไม่ยาก
แม่กดไวๆนะ
ภาพมา
โอ้โห
อันนี้ง่ายมาก
ติ๊กเจษฎาพรกับติ๊กชิโร่
ใช่ไหมกรรมการ เอาแล้ว อย่ายอม อ่ะ
หน้าสูตรคือหน้าพี่ติ๊กเลย
อันนี้กดไม่ทันเลยกดไม่ทันกดไม่ทันครับ หัวหน้าทีมได้เล่นกันบ้างครับเชิญครับมาทั้งสองท่านเลย คุณท็อปคุณมีน
เอาให้ได้นะ
เอาให้ได้นะถ้าได้ปั๊บคืนนี้จะยอมทุกอย่าง
ว่าเราจะแพ้ก็ตรงนี้แหละ
พร้อมเตรียมตัว ซุปตามาผสมภาพมา
กดเลย กดไปก่อน
อ่ะคุณท็อปกดก่อนครับ
เจมส์เรืองศักดิ์กับ
เอานึกอีกเกมหนึ่ง
เอา
ป้ายังไง
เจมส์เรืองศักดิ์กับเจมส์จิครับ
เจมส์เรืองศักดิ์กับเจมส์จิใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ได้ นี่เจมส์เรืองศักดิ์อยู่นี่คุณเจมส์จิรายุอยู่ตรงนู้นนะฮะหลังจากนี้ไปเล่นกันครบหมดแล้วหัวหน้าทีมเลือกตัวจี๊ดของทีมมาเลยว่าใครเจ๋งๆมาปะทะกับฝั่งนู้น
เธอกดแยกมาเลย
เจ๋งสุดของคุณคือใครนี่
พี่โม
พี่โมเขาพร้อมแก้มือฝั่งนี้ส่งใครฝั่งนี้
พี่มิกครับ
อ่ะพี่มิก มิกโมมาเลย
ไปสู้กับมัน
มิกโม
ขออนุญาตฮะก่อนเริ่มเกมเนี่ยแน่นอนว่าฝั่งนี้พายกระซิบเยอะเหลือเกิน ผมขออนุญาตเลยป่ะ
ได้
ปิดปากแป๊บนึง พูดอยู่นะพูดไม่พักเลยพูด อีกตัวเดี๋ยวก่อน พูดเลยแต่ยอดวิวเพลงเยอะเอาใหญ่เลยนะเดี๋ยว อันนี้ โอ้โห
นี่ เอแคชอบแบบนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
พันไว้ที่หลังด้วย เอแคชอบ
พร้อมนะคุณทั้งสอง ภาพมา
ได้เลยอ่ะ
กดแล้วครับคุณมิกกดก่อน
อะไร
ใครกับใครใครกับใคร
ไอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ชื่อเล่นเหมือนกันชื่อเล่นเหมือนกันอย่าเพิ่ง
เจนนิเฟอร์คิม
กับ
เจนนิเฟอร์ฮัสสันเหรอ
โลเอส
เจนนิเฟอร์อะไรอ่ะ
โลเอส
โลเอส โลเปสโลเปส
ตอบ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาครับเป็นโอกาสของคุณแล้วครับ เอาใคร
เอาตามาดูเลย
รอดู
ไอ้กินกินนะอยากรู้ว่ารู้จริงเปล่า
เจนนิเฟอร์คิมกับเจนนิเฟอร์โลเปส
กรรมการใช้เปล่า ได้ เฉลยมาเจนนิเฟอร์โลเปสเจนนิเฟอร์คิมครับนี่เอาแล้ว
โกงว่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนปิดปากอ่ะ
ตาฟัง
มาเอาใคร
อะไรอ่ะ
เอาใคร
อะไร ป้า ไม่ต้องปิด รู้เหรอถามเมื่อกี้เขารู้เหรอ
เลือกใครเลือกใคร
แม่บังออฟ
ไม่ต้องแข่ง ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้ไม่ต้องแข่ง
ใช่
ปิด
ดังนั้นพักสักครู่หนึ่งครับ
ไม่ต้องแข่งเลย
คู่นึงอีกคู่นึงอีกคู่นึงอีกคู่นึง
แม่ไปดีกว่าแม่ไป
ยากอ่ะ
อย่างนี้ค่อยส่งน้ำส่งเนื้อหน่อยตัวเท่ากัน
โอ้โหโคตรง่ายเลยอ่ะ
โคตรง่ายเลย
ง่ายง่าย
โคตรมาเยโมดูออกแล้วเนี่ยเขาบอก
เออเยโมรู้เลย
เยโมรู้เลย
ง่ายง่ายหมดเวลา
รู้แล้วค่ะ ไม้ไทสันกับไม้พี่ลมพรค่ะ
ไอ้หนูกดลูกไอ้หนูกดไอ้หนู
เรียบร้อยนะครับผมจบเกม
เอาจริงเมื่อกี้สับสนนะมันมีแว็บหนึ่งที่คิดถึงรัศมีแข
มานิดนึงด้วยเหรอ
มันจะมีใครที่เหมือนกับรัศมีแข
ไม่ต้องเยาะเย้ยไม่ต้องเยาะเย้ย
เอาล่ะคะแนนนะครับเสมอกัน3-3
เอางี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คนละ50,000เอาไหมคนละ50,000เอาไหม จบ
จบคนละ50,000
จบตรงนี้เลย
เอาเปล่า
เอาเปล่า
จบตรงนี้เลย
อาจจะตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวให้เขาตกลงกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาต่อปุ๊บยิงป๊บ
สำหรับเกมซุปตาพันผสมนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ยากมากรูปที่ขึ้นมาแต่ละรูปเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยเดาไม่ออกเลยต้องขอบคุณลูกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นป้าตือนะครับพี่มิกแล้วก็พี่เอแคร์นะครับถ้าไม่ได้3คนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็อึนเหมือนกันโดยเฉพาะป้าตือนะครับผมคือพร้อมจะใบ้ตลอดเวลาเลยจนพี่แท็กเนี่ยทนไม่ไหวนะครับต้องเอาเทปดำเนี่ยแปะปากไปเลยนะครับผมเพื่อกันเขาใบ้นะครับคะแนนออกมาเท่ากันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอเจอกันเกมหน้าครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าทีมผมเนี่ยไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ